ใส่เสื้อหนาวกันมาเต็มเลย ยังงงเนี่ย นี่ทำข้างหน้าใหม่นะคะข้างหน้าตอนนี้เริ่มต้นไม้เต็มแล้ว อันนี้มาอยู่หน้าประตู อ๋อไปถ่ายรูป ตรงนี้ King of Duty Free ตอนนี้ร้านค้าเริ่มตกแต่งมาแล้วนะคะตอนมาแรกๆอันนี้ของ Chanel ตอนมาแรกๆก็จะร้านยังไม่เปิดยังไม่เสร็จกันดี ไปแล้วมาช้า <laughs> เขาเต้นจบแล้ว เดี๋ยวได้ถ่าย ขอบคุณค่ะ อันนี้อเมซอนเสร็จแล้ว ตอนที่มาใหม่ๆตอนนั้นยังไม่เสร็จไม่อะไรเลยนะตอนนี้เริ่ม อันนั้นเยอะแยะละ จะตามดนตรีไปอ่ะ เขาไปเต้นตรงไหนต่อ เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนื้อทะเลอร่อยที่ วันเดอร์แลนด์คนเยอะเด็กๆนะเด็กๆ กิน for ticket อันนี้เป็นสวน สนุกของเด็กๆเนาะ เขามีค่าตั๋วด้วย เด็กเกินเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงเสีย แล้วเขาจะมีบอกส่วนสูง จะสวยนะเพราะเขาจะเปิดไฟอ่ะ มันก็จะได้บรรยากาศและอากาศดีด้วยอากาศเย็น หรือว่าเพิ่งออกมาจากห้องแอร์อากาศมันจะหนาว ได้ยินเสียงน้ำพุไหม
เมื่อวันที่ 24 ตุลาเอง
ได้ยินเสียงน้ำพุไหมหยุดแล้วน้ำพุ โอ้มันมีคนใส่สีแดงกันเยอะนะเขามาทำอะไรกันสีแดง อ๋อเป็นมุมถ่ายรูป เฮ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> น่ารัก เป็นมุมถ่ายรูปนะ นี่น่าทำไมคนเขามามุงอะไรกันตรงนี้ อ๋อ มีถ่ายรูปหัวกลับด้วยนะกับถ่ายรูปหัวตั้ง เป็นมุมถ่ายรูปนะ แล้วมันกว้างกว้างมาก ได้จุดเด่นตรงนี้เนาะ มุมกว้างมันจะมีมุมถ่ายรูป หลายมุม ขายอะไร อ๋อจะเป็นห้องนั่ง MRT ไปอีกนะ ต้องหยุดก่อน ใส่อะไรอ่ะ น้ำอ๋อน้ำมะตูม ชาครีม
แดงเขียว แบบนี้อร่อยมาก
ข้าวเกรียบ
พี่เขาหยิบให้แล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ได้ละ อ๋อมีคุก อากาศมันได้เลยอ่ะ <coughs> ที่โล่งๆนะ น้องคนขายสวยนะ เห็นไหมเห็นคนขายไหม
ที่หนึ่ง
บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศใส่เสื้อหนาวกันมาเต็มเลย ยังงงเนี่ย แต่อากาศมันได้นะคะอากาศมัน ถ้ามืดๆกว่านี้ก็จะหนาวมั้ง เพราะมันเป็นที่โล่งเนอะ เมื่อกี้เห็นหลายคนเหมือนกันนะต้องแต่งตัวมาถ่ายรูปนะคะ ต้องใส่เสื้อหนาวมา แล้วดูด้านนี้ นี่ต้อง แต่งตัวมาถ่ายรูปนะ มาที่นี่ต้องแต่งชุดสวยๆนะคะมาถ่ายรูป เพราะมุมถ่ายรูปเขาเยอะมากเลย ตอนนี้ 17 นาฬิกากว่า เดินออกมาข้างนอก มีมุมถ่ายรูปสวยๆแล้วเพราะเขาก็เปิดไฟแล้วพอมันช่วงเวลาเนี้ย ก็จะสวยนะ จะมีมุมถ่ายรูปนะคะสวยๆมันจะมี ทางเข้าทาง สวนตรงข้ามสวนลุมแล้วก็จะเป็นอีกทางหนึ่งก็คือตรงพระรามสี่เนี่ยค่ะฝั่งพระรามสี่ เดี๋ยวนี้มีคนมาถ่ายรูปนะแล้วแต่มุมนะ มีช่างภาพประจำตัว